ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องของโซอีกเช่นเคยพร้อมกับเสียงที่แปลกไป จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรหรอกแค่เป็นร้อนใน <laughs> มันก็จะมีความแบบว่าลิ้นสั้นไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็ช่างมันเถิดนะคะ เรามาอ่าน skill กันดีกว่า วันนี้เราจะเอาตัวโซเงคิงมาลง rank ด้วยนะคะ ก็อ่าน skill ก่อนเลยดีกว่าเนาะ skill ที่1ท่า Metallic Star เป็นการยิงลูกกระสุนออกไป3นัดเนาะแล้วก็จะทำให้ศัตรูเกิดสับสนประมาณ5วิเนาะในอัตรา 50% แล้วก็ cooldown แบบ น้อยมากๆเนาะ ต่อไปถ้าไม่ตายกระสุนนกไฟจริงๆในการ์ตูนฉันได้ยินว่ามันเป็นฟีนิกซ์อะไรอย่างนี้แต่ในอันนี้มันแปลว่าเป็นนกไฟ <laughs> งั้นช่างมันเถอะเนาะก็เป็นการโจมตีที่แบบว่าไกลมากๆเนาะ damage ก็แรงมากๆแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดไฟด้วยเนาะแต่ cooldown มันอาจจะ40วิอาจจะนานไปหน่อยเนาะ สำหรับ trait อ่านคุณสมบัติก่อนเลยก็ทำให้ negative ไร้ผลเนาะคือเป็นพวกแบบว่า <laughs> ด้วยความที่อุซปนี่เป็นนางเป็นคนคิดลบอยู่แล้วเนาะ
เพราะตั้งแต่ไหนแต่ไร ฉันก็จิตตกท้อแท้อยู่แล้ว
มองโลกในแง่ร้ายอะไรอย่างนี้นางก็เลยแบบว่าnegative ไร้ผลอะไรอย่างนี้ต่อไปย่น cooldown skill 2 100% เมื่อเวลาเหลือน้อยกว่า60ก็คือไอ้ท่ายิงนกไฟนั่นแหละนะคะ cooldown จะไวมากๆเนาะต่อไป trait ที่1เพิ่มค่าตั้งต้นเมื่อชิงสมบัติได้เนาะแต่ต้องไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติ ต่อไปก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรู 30% อันนี้ถือว่าแบบว่า <laughs> โหดอยู่นะ แต่แบบว่ามันต้องกันธงอะไรอย่างนี้ใช้กันธงน่าจะโหด ต่อไปคุณสมบัติที่2ความเร็วจะเพิ่มขึ้น 10% เมื่อตัวเองล้มลง 15 วิ และย่น cooldown skill หลบหลีก เร็วขึ้น 50% เมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าทีมศัตรู อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าพอเล่นได้อยู่เนาะ โอเค ไปดูใน rank กันดีกว่าหวังว่ามันจะไม่โดนด่าว่าแหวก meta โอเค แล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะคะ ก็ ถ้าพูดถึงโซเงคิงอะไรเงี้ย พูดถึงใน rank ก็เป็นตัวที่หายากมากๆเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ตัวของโคล่าแลกอะไรเงี้ย คนที่แบบว่า จะแลกได้ก็ต้องมีตัวละครเยอะนิดนึงอะไรอย่างงี้ ตัวละคร6ดาวด้วยนะประเด็น ตายยามาโตะเนี่ยแกว่ามันจะ dodge ทันไหมไม่ทันค่ะ นี่ damage แรงมาก ตั้ง 12,000 ไม่ตาย โอ้ระวังเคาน์เตอร์นั้นอะ โอ้เพื่อนฆ่าได้แหละนี่แกฉันชอบท่าฟีนิกซ์มากอะคือมันยิงไกลมากๆแล้วก็แรงมากๆเว้ย ไหนลองยิงท่านี้โชว์ไปสิใต้ โอ้ โอ้ขาวมาก โอ้โอ้ดีนะไม่โดนเพราะว่าหลังประตู แกว่าฉันยืนยิงตรงนี้มันจะถึงไหม อ่ะเดี๋ยวลองดิ เฮ้ยถึงไกลมากอ่ะฉันยืนยิงตรงนี้แหละ อ้าว อ้าวหนวดขาวมันวาร์ปมา โอ้ฉันว่าฉันตายเพราะหนวดขาวแน่เลยเอ้ยดีนะไม่สั่น ตายซะหนวดขาวโอ้ไม่ตายเกิดอะไรขึ้น แกฉันว่าที่หนวดขาวไม่ตายไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะเน็ตฉันเองนี่แหละแกดูเน็ตฉันสิขึ้น2 ขีดเองอ่ะ คือแบบเน็ตใจร้ายมากๆแกว่าฉันยืนยิงตรงนี้จะถึงไหม ไม่โดนไป10,000ยิงรอแล้วกันนี่ เฮ้ยติดสับสนแล้วติดสับสน ตายนี่ยิงระยะไกล sniper โอ้โหด้านหลังอันตรายมาก โอ้โหติด stun อีก ลาก่อนค่ะ โอ้โหรีบกดใช้ skill จังมาโซเงคิงจริงๆน้องเป็นสายวิ่งนะเราควรจะเอาไปวิ่งเนาะแต่เราเอามาแบบว่าเล่นเป็นสายฆ่าเนี่ยตายเมื่อกี้แกฆ่าฉัน อ้าวเมื่อกี้มันติดอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหฉันควรวิ่งไปเอาดึงธงอ่ะเนี่ย คือฉันก็ยืนยิงแบบ carry ฟรีๆ โอ้โห จะมีใครเสียสละไปดึงธงไหมนะ โอ้โห แกว่าทีมเราจะได้ธงไหม แกไปดูช่วยเพื่อนดึงธงก่อน อ้าวไม่ได้ธงอ้าว ตายแล้ว โอเคเมื่อกี้เราก็พ่ายแพ้ไปนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ยอมไปดึงธงสักทีจริงๆตัวโซเงคิงนี่มันเก่งดึงธงนะแต่ตาที่แล้วทีมเราไม่มีสายโล่นะคะดิฉันก็เลยต้องทำหน้าที่เป็นแบบว่ากันธงโนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ตานี้เราก็จะเป็นสายวิ่งเพราะว่าตานี้เรามีสายโล่แล้วแล้วก็มีสายหมัดด้วยซึ่งสายหมัดเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆแต่สายวิ่งเขาก็โหดร้ายเหมือนกัน บอกเอ้ยฉันว่าฉันยิงตรงนี้ถึงนะนี่ โดนสักตัวหนึ่งแหละนี่ สักสองตัวก็ดีนี่ อ่ะชิบหายแล้วยามาโตะมันวิ่งไปแล้วช่วยยามาโตะเอ้ยช่วยฉันหน่อยค่ะ เฮ้ยลุงเรลลี่มันจะหันมาต่อยฉันไหมอุ๊ยโรเจอร์ช่วยฉัน รีบ <laughs> รีบหยิบธงก่อนเลย โอ้โหขนาดดอททันนะเนี่ย ออกไปโอ้โห จะมีใครมาช่วยฉันไหม โอ้โหโดนลูฟี่ต่อย อ้าวโหตรงนี้ยังเดือดร้อนเลย อ้าวไม่โดนอีก แกเชื่อฉันเถอะนะโรเจอร์ปล่อยตรงเนี้ยให้เป็นหน้าที่ของ สายโล่ดีกว่า <laughs> ฉันยิงยามาโตะรอแล้วกันนี่ยามาโตะโดนไป3,000โอ้โหยามาโตะมันดูมันจะอยากต่อยฉันมาก มันรู้หรือเปล่าว่า skill มัน <laughs> ไม่สามารถข้ามอันนี้มาได้ โอ้ my god ฉันจะสู้กับยามาโตะยังไงเนี่ยฉันรอยิงอันนี้ละกันนก ตายลุงเรลลี่อ้าวโหเพื่อนมันล้มก่อนอ่ะ เย่ฆ่าลุงเรลลี่ได้แล้วโอ้โหเป็นตัวที่เล่นไม่ค่อยดูตื่นเต้นเลยเนาะเพราะมันตีไกลไง เออแล้วก็ยืนยิงในธงเราสวยๆเนาะเออน่าจะเอาสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นในธงตัวเองมาเล่นด้วยเนาะ เออ <laughs> เกรียนน่าดูเลยยืนยิงฟรี ตายนี่ เราไม่ได้ทำอะไรเราก็แค่แบบว่ารอลาดเพื่อน ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยแล้วนี่ถ้านกฟีนิกซ์ยิงโห คือมันตีไกลมากๆอะ ยิ่ง stage อารอนปาร์คอุ๊ยตาย อ่ะเอาอันนี้มาเล่นก็ได้ <laughs> เออเพราะว่าทีมเราไม่น่าไหวเนาะทีมเราสายโล่ไปไหนละเออสายวิ่งไม่มีเออฉันน่าจะหยิบสายวิ่งมาเนาะเมื่อกี้ ได้แล้วดึงธงก่อนค่ะอ้าวหายที่บ้าน <laughs> เอาไม่มีใครกัน เอาแล้วเราเข้าไปอะไรในธงศัตรู ฉันว่าฉันทำใจแล้วล่ะตอนนี้เอาโรเจอร์ดึงธงมาเลยฉันจะช่วยรอ อ่ะ ดึงธงก่อนค่ะดึงธงก่อน ฉันว่าอุ้ยอ๋อกัปตันคิดอยู่ตรงนั้น เอาทีมเราน่าจะได้ประมาณสัก4ธงเนาะยังต่ำเอ้ยทำใจชนะรอค่ะ ฉันรอช้ารอแล้วตาย นี่เอ้ย skill ของตัวนี้มันทะลุ ฉากด้วยเนาะเออถือว่าโหดมากแต่เราไม่ได้จะเล่นตัวนี้เราจะเล่นตัวของอุซป <laughs> แล้วมันเกี่ยวอะไรกัน <laughs> กลายเป็นตลกไปแล้วกดยิ้มไม่มีหัวใจกดยิ้ม โอเคแล้วก็อยู่กันที่ stage โอนิชิมะกันอีกตาหนึ่งแล้วนะคะก็โอ้โหแบต น่าเป็นห่วงมากๆแต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะขออภัยเสียงกุกกักนะคะเพราะว่า AirPods จะตกอีกแล้ว เออทุกคลิปเลย AirPods จะตก <laughs> แต่ตานี้ฉันต้องไม่พลาดอีกแล้ว ไม่พลาดเหมือนตาแรกเนาะเอาสายวิ่งมาก็ต้องเน้นดึงธงนะคะ เอาจริงๆป้าใครที่คิดว่าแบบว่า แม่นสายวิ่งอะไรเงี้ยก็สามารถวิ่งไปธงกลางได้เนาะแต่เราเป็นสายวิ่งที่ค่อนข้างที่แบบว่าตกเมตาแล้วอะไรอย่างงี้เพราะงั้นเราก็จะ <laughs> เน้นอ้อมหลังศัตรูนะคะเน้นไปแบบว่าตีท้ายครัวบ้านเขาโอ้โหลูฟี่ ถอยกันเลย อ่ะยิงรอเลยนี่โอ้โหยิงไม่โดนด้วยเสียดายอ่ะเมื่อกี้นะอุตส่าห์ตั้งท่ารอแล้ว เดี๋ยวมายุ่งกับฉันโอ้โหลูฟี่ดอกเดียวโอ้โห อ่ะฆ่าได้โอเค <laughs> บิ๊กมัมกิ้งมาอย่างสวยเลยแกฉันว่าตานี้เราน่าจะมีโอกาสชนะ ทีมเราคือไปบุกบ้านเขาได้แล้ว ออกไป โอ้โหไม่โดนด้วย นัดละ800นัดละ800โอ้โห โดนค่า10,000โอ้โหแล้วก็โดน ระวังนะบิ๊กมัม คือพากันแหวกเมตาไป <laughs> จริงๆก็ไม่ถึงกับแหวกหรอกมีลูฟี่อีกอะไรมีแค่บิ๊กมัมกับเราเนี่ยเดินมาพากันแหวก กลายเป็นชื่อแก๊งแล้วหนึ่ง นี่ฆ่าโดฟาได้เป็นคลิปแรกที่เจอโดฟาแล้วก็ฆ่าโดฟาได้ <laughs> ตั้งแต่อัดคลิปมาไม่ค่อยได้เจอโดฟาเลยเนี่ยเฮ้ยมีสิคลิปโบอาไงเจอโดฟา ในแจ็คมาหรอมา นี่ เฮ้ยคลิปหน้าทำแจ็คดีไหมเอ้ยฆ่าแจ็คได้สบายเลย ต่อไปแก ฆ่าเพื่อนฉันเหรอเอ้ยไม่โดน ตีนัดละ500เอ๊ะมัน ยิงไปทางไหนของมันวะ <laughs> โอ้โหมันตีคันมันโอ้โหมันตีแรงมาก มันตีฉันครั้งละ1,900ฉันรีบถอยก่อนเลย ตายสับสนและมึนงงตายฉันก็ยังคงมั่นใจในฝีมือการเล่นโซเงคิงของดิฉัน ลูฟี่ตาย เอ้าไม่โดน น่าจะล้มอยู่ ฉันก็มั่นใจความแม่นของฉันมากเลยเนาะดูสิยิงไม่โดนเลยหรือมันโดนวะแต่มันครั้งละ90 <laughs> เอ้ยก็ดูดิ อ้าว ทีมเราฆ่าได้ ฉันช่วยเอง อ้าวไม่โดน อ่ะเพื่อนป้อมบนเอ้ยไม่ใช่ป้อมบนเขาเรียกสมบัติ ก็ยิงแจ็คทีละ3,000เนี่ยแหละ โอ้โหดอทไม่ทันนี่ฆ่าแจ็คอีกแล้ว อุซปผู้ฆ่ายักษ์เอ้ยไม่ใช่สิไหนแจ็คมันไม่ใช่ยักษ์เอ้ย ในการ์ตูนมันเป็นยักษ์นี่หว่าเริ่มงงแล้วขอฆ่า <laughs> ไม่ได้ล้างแค้นหนวดขาวตาแรกที่มันทำไว้ โอเคเราก็อยู่ที่สเต็ปโอนิชิมะกันอีกเช่นเคยพร้อมกับแบตอันน้อยนิดของเรานะคะ ตาที่แล้วดิฉันเล่นสายวิ่งธงบนใช่ไหมตานี้ฉันจะลองเปลี่ยนสายไปเล่นธงล่างบ้าง โอ้ โอ้คามุสริโอ้โหหลบไม่ทัน แกทีมเราจะได้ไหม อุ้ยไคโดทำดีมากไคโดเป็นพระเอกเลย ฉันขอยิงไกลๆก่อนฉันไม่อยากแบบว่าบากหน้าเข้าไปสู้ โอ้ยขออภัยเสียงกุกกักนะคะคุณผู้ชม นี่รัดเพื่อนได้ ไคโดทำอะไรอ่ะอุ้ยฉันอยากได้ธง ไหนฉันก็ไม่ได้ธงนะฉันขอฆ่าไคโดแล้วกันนี่โหไคโดคือแบบว่า ถึกมากระวังนะ อ้าวลุงเอลี่ปะโถ นี่แล้วก็ดึงธงหน้าด้านๆไปเลยนะคะ คอนเซปต์ช่องเราคือแบบว่าดึงธงหน้าด้าน ลูฟี่มันมาแล้วลูฟี่มันมาแล้ว ดอททีนี้ก็เลดนี่แล้วก็ยิงนี่ปะท่าฆ่าไคโดได้โอ้โห ถอยก่อนจ้า เอาไคโดใส่ดึงธงเดี๋ยวนะแล้วธงหลังบ้านหล่อนล่ะ ดอทไม่โดน โอ้โหเขาตีเราแรงมาก ไคโดยุคใหม่ต้องหัดวิ่งเองนะคะแบบนี้นี่ยกตัวอย่าง <laughs> ทีมเราไคโดยุคใหม่ <laughs> วิ่งดึงธงเอง ใส่วิ่งไม่ยอมดึงธงใส่วิ่งไล่ฆ่าอย่างเดียวจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะวิ่งไล่ฆ่าอย่างเดียวเนาะเพราะเพื่อนเราได้ธงไปแล้วไง เราก็แบบว่าคอย support เพื่อนเอาเนาะ นี่เดี๋ยวยิงคอยทำลายโล่โดฟ้าให้เนาะ เอ้ยไม่ใช่โล่โดฟ้าโล่ไคหนู นี่ฉันช่วยยิงอยู่ฉันช่วยยิงอยู่ถึงฉันจะตีนัดละ2,000ก็เถอะจริงๆแรงมากเลยนะเนี่ย โอ้โหโดนไฟไคหนูทีก็มีแตกเหมือนกันนะเนี่ย อย่าให้น้องยิงมาทางนี้ลาก่อน วิธีการเล่นตัวของโซงเยคิงแล้วคือไม่ได้พูดเลยทั้งคลิปนะคะก็เน้นแบบว่ายิงไกลเนาะน้องเป็น sniper เวอร์ชันหนังสติ๊กนี่ลากหัวคมๆไปหนึ่งทีอันนี้คือเราลาดเพื่อนจริงๆนะเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าทำ damage เองเลย <laughs> เฮ้ยใช้ความน่าเกลียดเหมือนกันนะเนี่ยลาดเพื่อนนะ เพราะโซงเยคิงมันไม่ได้มีแบบว่าเสริม stack attack อะไรอย่างนี้ มันก็เลยมีโอกาสที่แบบว่าตีเบานอกจากว่าจะใส่เหรียญ attack มาเพิ่มอะไรอย่างนี้เนาะ ฉันควรจะช่วยเพื่อนนะเนี่ย นี่โดนไป5,000เพื่อนไม่ต้องห่วงนะคะที่ฉันก็คือยิงแบบว่าช่วยไคโดคือเป็นแทงให้เราโอ้โรเจอร์โหดมาก ทีมเราคือแบกนะคะนี่ไคโดยุคใหม่ <laughs> กับธงกลางของเขา <laughs> Good job ค่ะ ค่ะสำหรับตัวการเล่นของโซงเยคิงเนาะก็ไม่ได้พูดวิธีการเล่นอีกเช่นเคยเพราะว่ามันก็แล้วแต่คนแล้วแต่ด่านเนาะก็ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้สามารถที่จะอธิบายวิธีการเล่นได้เพราะส่วนตัวแล้วก็เพิ่งจับวันแรกเหมือนกัน เป็นคอนเทนต์การจับวันแรกแล้วก็เอามาเล่นเลยเนาะแต่เคยดูคนอื่นเล่นอยู่นะคะที่ผ่านๆมาก็จะส่วนใหญ่ที่เล่นแบบว่าดูนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเน้น dot ก่อนแล้วค่อยใช้ skill 1เนาะ แล้วก็ skill 2นี่คือเอาไว้กันธงเวลาศัตรูมายึดธงอย่างนี้แต่ต้องรักษาระยะอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับเหรียญที่เราใช้ก็เป็นเหรียญ2บิ๊กมัมกับ ลูกตัวน้อยน่ารักของบิ๊กมัมนะคะ โอเคก็พอแค่นี้แหละขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะก็ไปแล้วบ๊ายบาย